สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องเครื่องขัดกระดาษทราย Makita M เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ B นะครับ เครื่องขัดกระดาษทรายผมอยากได้มานานแล้วครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ซื้อมาใช้สักทีหนึ่ง ผมก็จะมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้าง อันนี้ผมซื้อมาพร้อมกับกระดาษทรายหยาบเบอร์สี่สิบเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ กระดาษทรายสายพาน ผมก็จะค่อยๆแกะนะครับ ในกรณีที่ถ้าเครื่องชำรุดอะไรผมจะได้ส่งเคลมได้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าด้านในมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ ก็เมื่อกี้ก็จะมีขาจับเอาไว้ล็อกกับเวลาเราใช้งานจะหงายหรือว่าจะเอียงข้างนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นคู่มือนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องก็จะมีฝุ่นติดมานิดหน่อยนะฮะ ผมก็เดี๋ยวผมก็เช็ดๆออก อันนี้ผมก็เตรียมเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่าเครื่องจะติดไหม เครื่องนี้เขาจะมีถุงเก็บฝุ่นมาให้ด้วยนะครับ ก็เครื่องติดปกตินะครับ ผมก็ลองปรับสายพานให้อยู่กึ่งกลาง แต่ยังวันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เนื่องจากผมถึงบ้านก็ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบถุงเก็บฝุ่น ก็ตัวเขี้ยวล็อกมันจะแข็งหน่อยนะครับ ก็กดให้สุดแล้วก็ดันเข้าไปข้างในนะครับ โอเคครับ พองลม